ห้าปีอ่ะ
เรียนปะ พี่เป็นเรียนหรือเปล่า
ไม่ได้เรียน
คนเดียวเลยนั่งเล่นเองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือคือไอ้คำว่าเรียนหมายถึงว่าเราเราเราก็เรียนมันลักษณะแบบเล่นจริงอะแหละ
อืม
เออแล้วเรียนกับเล่นจริง
อ๋อมีพวกรุ่นพี่สอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่อะคือเราก็เล่นแล้วก็แล้วเราก็พูดถึงเพลงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้ไอ้นี่อย่างเดียวเลย
อืม
เพราะมันเรามีความรู้สึกว่าแบบ เรามีความรู้สึกว่าสังเกตเวลาเราแบบไปไปคุยกับใครอ่ะคือการเรียนหมายถึงว่าเราอาจจะนั่งนั่งบนวงเล่าก็ได้หรือว่านั่งคุยอ่ะ อะไรเงี้ยเราก็นั่งคุย เขาก็จะบอกเขาก็จะแบบนึกออกว่าไอ้นั่นเขาก็รู้เยอะเขารู้อะไรเงี้ยแต่แบบเอ๊ะไอ้เหี้ยทำไมที่ที่มึงเล่นมันแบบ
อ๋อพูดไป
มันไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะไม่เข้าเขาอ่ะนึกออกว่า
เออใช่ผมก็เคยไปเหมือนเรียนบางที่อ่ะที่ฟังดูที่เขาเล่นมันก็ดูไม่ใช่อ่ะ
เออแล้วทำไมแบบมันถึงรู้เยอะแต่ทำไมมันทำมันออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็งง
เออ เออ
แล้วมันก็จะมีความคิดว่าสมัยก่อนคงไม่บอกว่า คือคนเล่นเก่งอ่ะ ไม่จำจะไม่ใช่จะสอนเก่งแต่คนเล่นไม่เก่งบางทีก็สอนก็สอนได้เก่งอะไรเงี้ยพี่ก็ไอ้เหี้ยมันเกี่ยววะคือถ้าเรารู้มันก็ต้องแสดงออกมาได้เพราะว่ามันมันเป็นความรู้เราไง
อืม อืม ใช่เพราะ
ใช่ไหมมันเหมือนเราพูดอะไรเงี้ยสมมติเราพูดอะไรพูดพูดว่าพี่บอกว่ากูพูดภาษากูพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยแต่แบบ
แต่กูสอนไม่ได้
แต่กูพูดไม่ได้อ่ะก็บอกกูพูดพูดภาษาอังกฤษเก่งเลยแต่กูกูสอนภาษาอังกฤษแต่กูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เอ้ยแล้วมันเป็นไปจริงได้ยังไงวะนึกออกว่าเออมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วมันก็เลยเหมือนกับมันไม่ได้
<laughs> เออ ใช่
passion ให้เราอยากจะไปเรียนกับใครแบบแบบจริงจังอ่ะ
อืมใช่
เพราะว่าเราฟังกลับมาฟังที่แบบโอ้แม่งฟินกว่า
เออใช่
เพราะที่เขาเล่นมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่เหมือนผมเคยไปเรียนแบบ เอส วี บางบางที่
อืม
คนอื่นอะมันก็ดูแบบไม่ใช่อ่ะเพราะเหมือนตอนนั้นแค่ถามว่าแบบ
ใช่
จำเป็นต้อง drop E flat เปล่าบอกไม่จำเป็นเล่น
อืม
E standard ก็ได้ก็คือแบบไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้วถ้าถ้าแบบ
เออแค่นี้แม่งก็ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง drop เออ
เออยังไงก็ต้อง drop อ่ะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือน
ใช่ไหม
คือเหตุผลที่ต้อง drop อ่ะมันพี่เคยบอกยังไง
อืมไม่จำไม่ได้แต่แต่แต่ถ้าเคยฟังแล้วอ่ะ
เออเออมันมัน drop เพราะว่าเวลาสายมันหย่อนอ่ะ
มันเหวี่ยงด้วยใช่ไหมใช่ใช่
มันจะเหวี่ยงใช่ แล้วมันลงปุ๊บมันจะ dynamic มันจะเยอะแต่ว่าแน่นอนมันก็แลกกับการที่แลกกันคือ dynamic เยอะคือมันต้องมัวแหละมันก็เหมือนเราดูทีวีอ่ะ
อืม
ทีวีจอภาพดีๆคือ contrast สูงเวลามันมืดคือมันจุดมืดมันมืดตื้อเลยไงจุดสว่างมันแบบโอ้โหแม่งแยงตาเลยมันเป็นเพราะอย่างนั้นก็เหมือนกันคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า
อืมใช่ อืม
set up กีตาร์หรือกีตาร์ที่มันมี dynamic ที่มันกว้างอ่ะก็คือเวลาดีดเบาคือไม่ได้ยินอ่ะ
ใช่เหมือนเหมือนตัวนั้น <laughs> ตัวนั้นอะคือมันกลายเป็น
มัน กุ้งกุ้งกุ้งเออแต่ว่าดีดแรงนี่คือแบบโอ้โหมันแทงหน้าอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่พอพอเล่นแรงโน้ตแม่งดันออกมาเฉยเลย
ใช่ใช่ฉะนั้นมันก็เลยแม่งก็เลยไม่เหมาะกับคนที่แบบคนที่เล่นแบบกุ้งกิ้งเลยอะแบบ
อ๋อ modern modern
อาจจะไม่เออ modern ด้วยแล้วก็คนที่แบบว่าแม่งแบบไม่ได้ไม่เป็นอ่ะต้องเข้าใจว่าเขาอยากขายกีตาร์ทุกคนไง
อืมใช่
มาดีดเพียเฮียเสียงไม่ออกเลยเลยวะ
อืมแล้วพอใช่จริง
นึกออกว่า <laughs> มันเป็นอย่างนั้นไง
แล้วมันย้อนกลับไปพวกปิกอัพเซโมเลยที่มันทำ character ที่แบบดีดนิ่งแล้วออกเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันดีด ดีดก็ออกเลยใช่พวกนี้พี่จะบอกแล้วเอาพัดลมเป่ามันก็ออกแล้ว
เออ
<laughs> มันดีดเอาพัดลมมาจ่อลงไปงูโอ้โหเสียงก็ออกแล้ว
เหี้ย
คือมันออกง่ายมากอ่ะ
ใช่
ที่มันเล่นมันแล้วจิ้มปุ๊บ
ใช่ที่เขาบอกว่าเสียงแม่งได้เลยเสียงแม่งเหมือนเลย
โอ้โหมันแบบ เออเสียงเหมือนเลยอะไรเงี้ยมัน
มันก็ไม่ได้เหมือนด้วยจริงๆอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน คือจะจะเหมือนเสียงนี้มันต้องเหวี่ยงอ่อนมันถึงจะออกเสียงนี้ถ้ามันเหวี่ยงแล้วเสียงไม่ออกมันก็มันจะเหมือนได้ยังไง
ใช่ อืมใช่
เออมันจะเหมือนได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้คือจริงๆเราต้องก๊อปปี้อ่ะจริงๆเราต้องเราต้องก๊อปปี้มันมันมีเหตุผลที่มันทำอ่ะ
ต้องดูมันทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่ต้องพยายามแบบเอาให้ได้แล้วก็นั่งดูมันแบบสังเกตมันเรื่อยๆสังเกตมันเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันพี่มองว่ามัน มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับการซ้อมเยอะนะพี่ว่าพี่ว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะ เออบางทีการซ้อมพี่พอเราบอกว่าเราซ้อมเยอะถ้าซ้อมเยอะบอก คือเวลาพี่สอนเนี่ยพี่ไม่ค่อยซีเรียสว่าคนจะไม่ค่อยซ้อมอ่ะ เพราะว่ามันไม่ไม่ค่อยเกี่ยว
เอาแล้วถ้าไม่ซ้อมแล้วมันมันจะได้
คือคือมันต้องซ้อมดิคืออย่างนี้ดีกว่าอย่าใช้คำซ้อมมึงต้องเล่นกีตาร์มึงเล่นกีตาร์ไหมล่ะมึงก็ต้องหยิบกีตาร์มาเล่น
อ๋อใช่ใช่ใช่
คือไม่ใช่แบบว่ามึงไม่เล่นเลยกีตาร์แล้วมึงจะมีมึงจะเล่นมึงอย่างเขาไม่เรียกว่าเล่นกีตาร์แล้ว
แล้วมึงไปเรียนทำไมอ่ะ
เออแล้วมึงจะซื้อกีตาร์เอามึงไม่ต้องไปเรียนมึงจะซื้อกีตาร์มาทำไมแค่นี้ก่อนแล้วมึงคือมึงต้องเล่นแต่เพราะว่าซ้อมหมายถึงว่า
ใช่ใช่
เราต้องแบบมีแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยพี่ว่ามันไม่ไม่เกี่ยวอ่ะ
อ๋อใช่แบบนั้นผมไม่ค่อยชอบ
เออมันพี่ว่ามัน
มันดูแบบไม่มี passion อ่ะมันไม่ได้อยากเล่นอ่ะเราไม่ได้อยากซ้อมแบบนั้นอ่ะ
ใช่ แล้วอย่างพอเราเล่นพวกเพลงบลูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเพลงพวกนั้นพวกล็อกหรือพวกอะไรที่มันเพราะว่าคือเพลงล็อกหรือเพลงอะไรเนี่ยมันอาจจะต้องมีศักยภาพเพื่อจะเล่นอันนั้นได้
อืมความแม่นความลื่นไหลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าความลื่นไหลต่างๆคือไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยแต่บลูเนี่ยมันเป็นไว้ปุ๊บมึงเล่นอะไรก็ได้ขอให้มันใช่
ใช่ ใช่เหมือนที่เมื่อกี้แค่ dynamic มันถูกอ่ะแม่งเข้าเฉยเลย
ใช่ ไม่จำเป็นมือมึงจะง่อยก็ได้แบบกดไม่ค่อยไวอ่ะขอไวสักหน่อยนะก้าวให้มันถนัดอ่ะแบบนึกออกมาคือไม่ใช่แบบโอ้โหกดแล้วยังบอดอยู่อันนี้มึงก็ไม่ไหวแต่โอเคแต่มึงก็ต้องแบบเออแบบก้าวได้แล้วมันก็หวดหวดไปมันก็ออกมาแล้วเนี่ยมึงอยากจะเล่นแค่นั้นมึงอยากไวแค่นี้มึงไม่ต้องนั่งเล่นสเกลก็ได้มึงก็เล่นแบบนี้ไปแล้วมันก็เปลี่ยนเพลงไปแล้วมันก็อินไป
ก็ไหล อืม อืม
พอไปเจอเพลงอื่นก็เปลี่ยน concept การเล่นไปเปลี่ยนมือ concept มือขวาไปมันก็เล่นได้ไงคือรูมันยืดหยุ่นอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบโหมึงมาแล้วต้องแบบ ต้องมานั่งไล่ไล่แบบหัดให้เร็วบน metronome ตึ๊ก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 เอออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่เกี่ยวเลยไง
อืม ต้องมึงต้องอ่าน tab แบบนี้ต้องมา เหมือนเพราะเหมือนตอนผมเล่นกีตาร์แรกอะผมไปโฟกัสแค่แบบอยากเล่นเพลงนี้ได้ก็เลยไปดู tab ไปไปพยายามดู tab อะไรเหมือนมันอ่ะพอเล่นออกมาแล้วก็ยังไม่ค่อยใช่เว้ย มันก็เลยต้องไปแบบเออมันต้องอยู่ที่
ใช่
dynamic หรือว่าอย่างอื่นแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบตัวโน้ตแล้วอ่ะ
มันมันเป็นเรื่อง ใช่มันเป็นเรื่อง concept มันไม่เกี่ยวคือมันไอ้เคมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าเราวาดภาพสวยหรือเปล่า
อืม
สังเกตไหมพวกพวกงานศิลปะ
อ๋อ
abstract อะแม่งวาดไม่สวยเลยนะ
abstract ใช่ มันอยู่ที่อารมณ์มันนะ
มันรู้สึกเราแบบคือเราไม่ใช่เป็นคนวาดเราไม่รู้หรอกมันวาดเก่งหรือไม่สวยไม่ไม่รู้หรอกแต่ว่าดูถ้าดูดูด้วยความสวยอะ
คือ ใช่ดูแล้วรู้สึกใช่ไหม
ถ้าดูแล้วสวยเนี่ยไม่เห็นสวยเหี้ยระบายเลยก็ไม่รู้
ใช่ใช่ <laughs> แบบภาพเหี้ยเนี่ย
เออบางทีระบายมาสีไม่ก็เลอะเลอะออกมาข้างนอกอะไรของมึงเนี่ยแต่ว่าถ้าเราถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเฮ้ยดูการใช้สีดูอารมณ์ที่สื่อก็โอเค
<laughs> เออดูดูแล้วรู้สึกอะไรวะอะไรเงี้ย
เออรู้สึกอะไรเออแบบนั้นใช่มันฉะนั้นเพลงพวกนี้มันเหมือนกันอ่ะมันมันไม่ได้จำเป็นคุณต้องวาดทรงกลมได้กลมดิกแล้วคุณต้องนั่งวาดวงกลมวงกลมแบบเป็นร้อยร้อยอันเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นอันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่แต่ก่อนผมไปฝึกแบบนั้นเลยก็คือแบบไปฝึกแบบ
เออ
แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็อยู่กับที่อ่ะมันพอทีนี้มันถึงเวลาถึงจุดหนึ่งอ่ะแม่งตัน
ใช่
ตันแบบเออมันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่มันไปไหนไม่ได้ใช่ใช่เพราะเราเราไม่ได้ดูดู concept มันหรืออะไรเงี้ย
ใช่เพราะเราผมไม่ได้ improvise ไม่เคยคิดจะ improvise เลยตั้งแต่แรกอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันต้อง improvise เป็นมือเนี้ยไม่ improvise เสร็จปุ๊บพอเรามาแกะพวกเราจะรู้ว่ายิ้วแกะนิดเดียวพอ <laughs> ขี้เกียจ
ใช่เหมือน
<laughs> อะไรเงี้ยเพราะมันไม่จำเป็นไงพอแกะเหมือนไปคอนเซ็ปต์ไม่ใช่แม่งก็ก็จบ
ใช่พอไปดูพวกเอส อาร์ วี ทุกทุกไลฟ์มันอ่ะก็มันไม่เหมือนเลยมันแต่ว่ามันจะมีแบบนิดนึงอ่ะที่มัน
แม่งก็เลยไม่เหมือนเดิมใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกมันจะมี
ฟังแล้วมันนึกถึงต้นฉบับ official ของมันนะใช่ใช่
ใช่อย่างตอนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองตอนขึ้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนโซโล่มันก็ยังมีแบบบางลูกที่มันออกมาจากต้นฉบับอยู่นิดนึงใช่แบบแค่นิดเดียวเลยอะ
นิดนึงอ่าใช่ ด้วยความเคยชินแบบมันเล่นลูกนี้อะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็ประมาณนี้บางทีแนวบางทีพวกนี้มันก็ มันไม่ได้อยู่ที่ซ้อมอะแต่มันอยู่ที่เล่นกีตาร์บ่อยๆ
อืม
มันก็แปลกเหมือนกันนะซ้อมมาเล่นกีตาร์มันมันจริงๆคนละอย่างนะ
ใช่
เออซ้อมมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเรานั่งซ้อมกดโน้ตหรืออะไรเงี้ยมัน
อืมก็ตึ๊บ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 
เออมันมันมันเหมือนกับ เออมันเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งอะ
อืม